ครับก็สวัสดีนะครับ ครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรี ครับวันนี้ก็สวยๆเลยนะผมพาลูกค้า มารีวิวพื้นที่มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ที่ดินติดถนนดำเลยนะครับก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันเลยนะครับผมที่ดินเรานะผมที่ดินแปลงนี้ที่ดินเนื้อที่1 ไร่ 2 งานนะครับกับอีก 21 ตารางวานะครับเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลวังดาลนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับนี่นะครับ ให้ลูกค้าชมนะครับตรงนี้หมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านกลางหมู่บ้านเลยนะครับพื้นที่แปลงนี้นะผมติดถนนดำถนนลาดยางนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเส้นบ้านหนองค้อนะผมบ้านหนองค้อนะครับ แล้วก็ เส้นนี้ก็จะทะลุไป ตัวอำเภอกบินนะครับผมแล้วก็ทางนี้ก็จะมาจากทาง บ้านทามนะครับ ทางนี้ก็จะมาจากทางบ้านทาม มาจากทางหนองกี่ทางโน้นนะครับผม นี่นะครับ ครับเดี๋ยวพาลูกค้าพาผมไปชมนะครับพื้นที่ด้านในกันนะครับ ไปชมหลักเขตหลักหมุดนะครับผมพื้นที่ของเรานะครับ ที่จะขายที่ดินเนื้อที่1 ไร่นะครับ แปลงนี้1 ไร่ 1 ไร่ 2 งานกับอีก 21 ตารางวานะครับผม ตรงนี้หน้ากว้างนะผมหน้ากว้างเราติดถนนลาดยาง อยู่ราวๆประมาณเกือบๆ30 เมตรเลยนะครับ นี่นะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับเราก็ลึกเข้าไปด้านในนู่นนะครับ ผมอยู่ราวๆประมาณสัก100 กว่านะครับ ประมาณ 120 130 เมตรนะครับผม นะครับ ให้ลูกค้าชมบรรยากาศพื้นที่แปลงที่จะขายนะครับ ตรงนี้ติดถนนลาดยางสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับผมตรงนี้ก็มีบ้านอาศัย หลายหลังเลยนะครับ ไปดูพื้นที่ด้านในกันนะครับ ที่ดินเรานะผมก็จะอยู่ในระดับเดียวกับถนนเลยนะครับ พื้นที่ไม่ต้องถมดินเลยนะครับ นี่นะ ให้ลูกค้าชมนะครับ ตัวนี้ก็คือ ถนนลาดยางนะครับ แล้วก็พื้นที่ของเรานะครับ ที่จะขายนะครับ อยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับ ผมแปลงนี้ไม่ต้องถมดินเลย หลักเขตหลักหมุดก็มีชัดเจนนะครับผมพื้นที่ หลักหมุดก็จะเข้ามา อยู่ด้านในเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เขาน่าจะกันไว้ทำถนนนะครับจะกันไว้เป็นเขตพื้นที่ถนนนะครับ น่าจะกันไว้เยอะอยู่นะครับ หลักเขตเล่านะผมฝั่งด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่นะครับ นี่นะผมก็มีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะครับ มีเสาหมุดเสา มีหลักเขตหลักหมุด มีเสาปูนปักไว้ให้เช่นนี้เลยนะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับ ก็จะอยู่ทางนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณเกือบๆ30 เมตรนะครับผม พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นถนนลาดยางนะครับ แต่ว่าหมุดอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับหมุดของเราก็น่าจะกันถนนไว้นะครับ กันไว้ทำถนนนะครับ กันไว้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับผมขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับ หลักเขตเราก็ถึงตรงนี้เลยนะครับ มีเสาปูนปักไว้ให้เช่นนี้เลยนะครับ พื้นที่ด้านในนะครับ ก็จะมีต้นไม้ ใหญ่ๆอยู่ 3-4 ต้นนะครับ มีต้นไม้ให้ความร่มรื่นนะครับผม อากาศดีร่มรื่นนะครับผมแปลงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องถมดินด้วยนะครับผมไว้สำหรับทำบ้านพักอาศัยนะครับ บ้านสวนนะครับ หรือจะเป็นบ้านพักวัยเกษียณก็ได้นะครับ แปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยจริงๆนะผมพื้นที่แปลงนี้นะครับ ในระดับเดียวกับถนนเลยนะครับจนถึงด้านหลังแปลงเลยนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้เป็นทางรถไฟนะครับผมเป็นทางรถไฟนะฮะ นี่นะครับพื้นที่โดยรอบนะครับ ให้ลูกค้ารับชมพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับผม เสาสัญญาณโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตมี เพื่อนบ้านมีไฟฟ้าน้ำประปานะครับ เป็นพื้นที่ในแหล่งชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าแปลงนะครับ ก็ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็เป็นพื้นที่ของถนนนะครับ ผมเป็นพื้นที่ของถนน ถ้าเราจะทำบ้านเราก็สามารถ จัดเคลียร์ริ่งได้เลยนะครับ ผมเพราะว่าเป็นพื้นที่ หน้าแปลงของเรานะครับ นี่นะผม ด้านในก็มีอยู่ต้นไม้อยู่ 3-4 ต้นนะครับผมประมาณ 3-4 ต้นนะครับ โดยรอบนะครับ ก็ให้ชมพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเราโปร่งโล่งแบบนี้เลยนะครับ ทำให้เห็นพื้นที่ทั้งหมดทั้งแปลงเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ชมบรรยากาศพื้นที่นะครับผมทั้งแปลงเลยนะครับ สุดนู่นเลยนะครับผมสุดตรงนู้นก็จะมีเสา ปูนเสาหลักหมุดปักไว้ให้อยู่นะครับ นี่นะครับ ก็คือสุดป่าไม้ทางนู้นเลยนะครับ ลึกเข้ามาอยู่ราวๆประมาณสัก120 เมตรนะครับ ประมาณ120 เมตร น่าจะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ด้านหน้าแปลงนะครับ โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับ ที่ดินเราที่ดินเนื้อที่1 ไร่ 2 งานกับอีก 21 ตารางวานะครับ แปลงนี้เราขายยกแปลงเลยนะผมอยู่ที่ 900,000 บาทนะครับ ก็ราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยรายละเอียดกันได้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับผม 064 946 9789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมในแปลงต่อๆไป ยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผมเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับผมช่อง YouTube นะครับครับวันนี้ผมก็ ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ